พระ
เลยอ๋อ
บอกบุญเลยก็ได้ครับผม
บอกบุญเลย
จริงๆแล้วไม่เท่าไหร่หรอกดีดฐานพระเนี่ยเพราะมันหาทำยากด้วย
ใช่ค่ะ แล้วเท่าที่ส้มมองอาจารย์คือตอนนี้ค่ะฐานชุกชีกับองค์พระท่านโดยเฉพาะเป็นพระพุทธชินราชส้มว่ามันมันโดดไปคนละอย่างเลยอะค่ะตรงนี้
ครับ ครับดีดดีกว่าครับ
ดีด ดีดขึ้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวปรับ
นะ ดีด ดีดฐานแล้วเดี๋ยวปรับใช่ครับผมดีดฐานแล้วขึ้นค่อยปรับขึ้น
ดีดฐานขึ้นค่ะ ตกแต่งชุกชีให้สวย
ใช่ครับ
นะคะ
นะฮะ
อีกหนึ่งอย่างค่ะอาจารย์
ครับ
พระสององค์ซ้ายขวาแต่ว่าบน บนหัวเนี่ยค่ะเหมือน
จริงๆ
ใส่หมวกใช่ไหมคะ
<laughs> จริงๆแล้วคือมงกุฎมาลา
อ๋อ
นะครับมงกุฎมาลาคล้ายๆกับหมวกแต่จริงๆแล้วตั้งใจจะทำให้เป็นรูปมงกุฎก็คือพระจักรพรรดินั่นแหละนะครับผม
อ๋อ
นะฮะที่สวมครอบเอาไว้เปรียบเสมือนมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับนั่นแหละฮะ
อ๋อ
แต่คราวนี้ศิลปะแล้วก็การตกแต่งการปั้นเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นนัยยะความหมายที่แตกต่างกันตามวัฒนธรรมตามความเชื่อตอนแรกอาจจะปั้นเป็นมงกุฎเนาะทรงมงกุฎทรงครอบเอาไว้ไปไปมาก็
แตกต่างไป ค่ะ ออกมาเป็นเหมือนเหมือนแบบนี้เลยเป็นหมวกเลยก็เลยเอ๊ะแปลกใจโอเคค่ะอาจารย์
ที่เห็นในรูป ใช่ครับ ก็งดงามไปอีกแบบหนึ่ง
แต่ก็งดงามไปอีกแบบนึงรู้รู้สึกแปลกหูแปลกตา
นะครับเป็นเอกลักษณ์ ใช่ครับ
นะคะเดี๋ยวบอกบุญแล้วกันนะคะ
ยกฐานพระพุทธชินราชนะครับพระพุทธชินราชเป็นศิลปะของสุโขทัยยกขึ้นจะได้ชำนะจะได้สำเร็จในทุกประการ
สวยงาม ค่ะ ที่เรานั่งอยู่ด้วยนะคะอันนี้ต้องต้องว่าต้องต้องปูกระเบื้องและด้านข้างต้องตกแต่งอะไรหน่อยเหมือนมันมันสะดุดกันกับด้านนอกแล้วเข้ามาด้านในนะคะเมื่อกี้อาจารย์พูดอยู่คำหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
คือโบสถ์หันหน้าไปทาง
ป่าช้าใช่ไหม
วันนี้คือป่าช้าที่เราก่อนที่จะเข้ามาอาจารย์บอกว่าด้านนู้นนะคะพี่ส้มนั่นคือป่าช้าเลยคือทับถมทับถมกันเยอะมากเลยมันก็เลยดูจะแบบวังเวง
<laughs> จะบอก โอเค อ่า จริงๆแล้ว
ดูไม่จะ
บอกบุญ เอฟ ซี อีกอย่างดีกว่า
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของอ่าเขตพุทธวาสเขตธรรมวาสเขตสังฆาวาสและเขตธรรมสังเวชแล้วกันขอใช้คำนี้
อ่าค่ะ
ขอแยกแยะ
มันมันต้องห่าง
ใช่ครับผม
ต้องไกลกันหน่อยเนาะ
ใช่ฮะคือห่างไกลกันสักนิดหนึ่งและอีกประการหนึ่งนะครับผมก็เกี่ยวกับเรื่องของอ่าวัดตั้งใจจะมีพระจักรพรรดิเนี่ยที่เรียงรายเนี่ยคล้ายๆกำแพงแก้ว
ค่ะ เออ ส้มถามหน่อยเป็นพระจักรพรรดิสองข้างใช่ไหมคะแล้วก็เป็นถนนเดินกลางแต่ว่าพระนั่งหันหลัง
ใช่ครับ ครับ ไม่ถูกอยู่แล้วครับผม
เอออันนี้คือบอกบุญที่วัดเนี่ยค่ะวัดเด่นกระต่ายก็ยังขาดแคลนเยอะเลยทีเดียวนะคะ
<laughs> เพราะว่า ครับ ครับ
ตอนนี้ที่เรามองภายนอกที่เราเห็นเห็นกันก็มีโบสถ์ที่สวยงามแต่ว่าด้านในก็ยังไม่ถูกต้องบุญแรกค่ะอาจารย์ที่อาจารย์แนะนำ
ครับ อยากยกฐานพระนะครับพระนี่ต่ำมากถ้าพี่น้องมาดูนะครับผมคือต่ำจาก
ค่ะ ทับอกเลย
เอ่อเท่าเท่ากับอกของ
อยู่กลางอกท่านเลย
ของพระพุทธชินราชเลยเพราะฉะนั้นแล้วดีดพระขึ้นเขาเรียกว่ายกฐานชุกชีให้ดูสง่างาม
ค่ะ อืม
นะครับอันดับที่สองก็คือจัดทัศนียภาพเนาะ
ค่ะ
นะพระมหาจักรพรรดิต่างๆยังไม่มีมงกุฎพระพุทธเจ้านะ
ไม่ หันหน้าไม่ถูกทิศถูกทาง
ตรงนี้หันหน้าก็ยังไม่ถูกทิศถูกทางภพภูมิทั้งหลายที่อยู่ด้านหลังขอให้ปรับให้มันสว่างไสวเนาะพี่ส้มเนาะ
ค่ะ ตอนนี้ ค่ะค่ะ จะได้ไม่ปะปนกัน
นะ ครับและอีกอันนึงคือนะครับผมบุญใหญ่ในการสร้างพระมหาจักรพรรดิเป็นพระมหาจักรพรรดิปางยืนห้ามสมุทร
คุณ ค่ะ
ทรงเครื่อง
องค์ใหญ่เลย
อันนี้ใช่ครับยกดวงชะตา สร้างความอุดมสมบูรณ์นะครับก็เรียนเชิญมาทำบุญกันได้
ค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ถ้ามาจังหวัดสุโขทัยนะคะ ก็อยากจะให้มาร่วมบุญกันนะคะ เป็นอีกหนึ่งวัดค่ะ วัดเด่นกระต่าย ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองสุโขทัย ถ้าหากว่ามาอำเภอสวรรคโลกก็จะมีเมืองเก่าศรีสัชนาลัยนะคะห่างจากนี้ไปก็
ครับ
สิบแปด กิโล ยี่สิบ กิโลเท่านั้นเองนะคะมาทำบุญแล้วก็ไปถ่ายรูปกับสถานที่ที่สวยงาม
ครับ ครับ
และโดยเฉพาะที่การสร้างองค์พระจักรพรรดิด้านหน้านะคะ ก็ปรับทัศนียภาพด้วยนะคะสวยงามซึ่งอยู่หน้าวัดเวลาผ่านไปผ่านมาก็มีคนได้กราบไหว้นะคะ
ใช่ครับ อีกอย่างหนึ่งการทำพระปางห้ามสมุทรเนี่ยก็คือทุกสมุทัยทุกเนี่ยรู้ละสภาวะของความทุกข์นะครับสภาวะแห่งการเป็นไปสมุทัยคือเหตุแห่งความทุกข์เพราะฉะนั้นแล้วห้ามสมุทรก็คือห้ามสมุทัย
ค่ะ อืมห้ามเหตุแห่งทุกข์
ห้ามเหตุดับเหตุ ใครที่ต้องการห้ามเหตุและดับเหตุที่จะมาถึงตัวเรียนเชิญครับผมตามคติตามความเชื่อในการสร้างพระปางห้ามสมุทร
ของทุกข์ โอ้โห
พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต วัดป่าสุทาวาสจังหวัดสกลนครท่านให้โอวาทไว้ว่า บุญวาสนาเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นเองได้หากไม่มีก็ทำให้มันมีได้ที่มีอยู่แล้วก็ทำให้มียิ่งขึ้นไปได้คนเราเกิดแต่บุญ มีสุขก็เพราะบุญ บุญวาสนาจึงเป็นสิ่งที่มนุษย์นั้นสามารถเลือกสรรนั่นเองบุญวาสนาจึงเป็นสิ่งที่มนุษย์นั้นแสวงหาด้วยตนเองและเงินทองไม่สามารถที่จะซื้อซึ่งบุญวาสนาได้นั่นเอง